อัปเดตฝนฟ้าอากาศล่วงหน้าของภาคอีสานประจำวันที่ 18 ถึง 22 พฤศจิกายน 2568 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ 18 ถึง 22 พฤศจิกายน 68 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแฮงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว สิส่งผลให้สภาพอากาศของภาคอีสานจะเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ โดยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวและอุณหภูมิจะลดลง 4 ถึง 7 องศาเซลเซียส กับมีลมแฮง จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจ้า อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 14 ถึง 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 23 ถึง 30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 6 ถึง 12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 15 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อควรระวังก็ขอให้พี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานทุกท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและหนาวเย็นลง กับมีลมแฮง เกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตร ในช่วงวันที่ 18 ถึง 22 พฤศจิกายน 68 กะให้ภาคอีสานของเฮาระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแฮง สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ